กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ ที่กำลังติดตามและรับชมช่องบุญเทียนบ้านนานะทุกคนนะ มื้อนี้ก็สิพานะพ่อแม่พี่น้องไปเลาะลิ้นนะทุกคนนะ ไปเที่ยวอันวัดมหาโชคนะทุกคน อยู่แถวอันน่ะลงกิโลลงเห็นผู้ใดทุกคนเลย ตอนนี้เราก็สิได้ออกออกไปรับเอานะไอเวียวอยู่บ้านเวียงนะทุกคนบ้านเวียงไซไปดิ้นพูดเลยทุกคนเลยดิ้นวัดมหาโชคเลย จะเป็นจะไรนั่นไปติดตามรับชมนำกันนะทุกคนนะ นะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านเวียงไซแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ไอเวียวก็กำลังขึ้นรถนะทุกคน
เราเนาะ เอายัดมา
ได้บ้าง อันนั้นอีก เอาหรือเปล่าเงินนะ
เอามีได้มันมีได้
เออเอา
เขาวัน เขาท่านโอนมา
เออตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วหมดแล้วนะทุกคนนะเราก็จะได้ออก ไปพุ่นแหละไปบ้านพุทธหินพุ่นแหละทุกคนเลย นะทุกคนตอนนี้ก็คนมาครบแล้วนะเราก็จะได้ออกไปวันนี้ก็ ออกไปวัดป่ามหาโชคนะ
ลูกสาวลูกสาว
นะทางในก็เต็มนะทุกคน นะตอนนี้เราก็จะได้ออกนะวันนี้ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิลงครัวนะทุกคน
บีบแก่ได้
กล้องไกล
อืมหอดน้ำห้อยแล้ว
น้ำโอ้ย
เออน้ำโอ้ยลูกเอ้ย
อ่าสวยเนาะ
อืม
ขี่รถมานี่ ไปวัดป่ามื้อนี้ก็พาลูกน้อยไปนำได้ทุกคนนะ มานอนครับ ตอนนี้ก็นอนรับอยู่ทุกคนเลย แล้วเมียเพิ่นก็ไปนำได้มื้อนี้ <laughs>
ตุ๊กแพง
เองไม่ได้ทาฮอนหน้าเฮ้ย ผมก็ไม่ได้มี
อ่ามีเกียนนำทุกคนนะเกียนรุ่นเก่า
ตุ๊กแพง
ยังไม่ถูลูกสัตว์
อืม
อะไรมาเละได้หน่อย ไปแล้วแม่คลินิกบุษดีมันจะไหวเนาะถ้าส้มจะไปพูดเอวนะ
เออ หัวส้มใช่ไหม วันนี้
เออ
อืม ไอ้คนใส่ไป
ไอ้คนใส่ไปเพื่อน
เออ
เออนี่เส้นแล้วเราเองไป
ไม่ได้ทาผิวเลยเมา
ลูก
ตอนนี้เราก็ฮอดอ่าน้องเดินแล้วนะทุกคนนะ
ก็สิเมา
ญี่ปุ่นเด้ผมที่กับวิทยาบาลเขาการตื่นมาแบบเป็นจ่อเข้า
อืม
เป็นขี้อยู่เลยมีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่ไปกับไปเลยเฮ้ย
แม่น
ผมก็ไม่ได้มีเองนะทำไมตุ่มอยู่ หน้าเขาได้ท่าแต่โหไปเนี่ย ซื้อเลขแสนหนึ่งป้องห้าสิบเอง
เจ็ดล้านเจ็ดล้านไป
เออ
ว่าจ่ายจะไปบ้านมหาสุขจ่ายจะไปบ้านมหาสุขอยู่ผัดซื้อเลข
ฝันบ่
ไม่ได้ฝัน
เด้อน่ะ
แล้วก็ ไอเบลบอกเฮ้อ
บอก
เออ
เพิ่นบอกเออ
แต่ก็เราไม่ได้ซื้อซ้ำนั้นเองนะรักมันว่าแย่นโผหายว่าไปซื้อป้องห้าสิบป่ะ
เออ
รักโผซื้อว่าโผก็ซื้อที่เทนะ
เอาหมดเมื่อคืนหมดสามแสน
อันเท่านะ
เออแน่
ถ้าเราหมดสี่แสนฝ่ายซื้อเลขนะพอดีสเลขหมดหกเจ็ดแสนซื้อเลขนะ
อืม
มาเลยแล
อืม
พอบังทำนะหูบอ เมฆก็มีว่าโผซื้อซับจำเลยเองนะไม่ส้มว่าว่าแย่มันปีนเลขนั่น
เออ
งูเกี้ยวผ้าแน่ อันเพนยำอีว่างูผู้น่ะมีมีโง่งก็ว่าว่าผู้น่ะมีโง่งเอาไว้ใส่ว่าเฮ้ย
เออ
แล้วก็ไอ้เบลน่ะไปถวายเงินมืออื่นนี่นะพอเที่ยวนะเยอะอัน แหลนไปได้ตอนเสาร์มืออื่น
มื้อที่ เออมื้อที่ตอนเช้าเขาได้แทนประนำ
แหลนไปอันวัดผู้แลมืออื่นนี่นะ
วัดชิเลอ
อ้าววัดป้า
วัดป่าวัดบุ้งหูบ่
อือ
เออ
เออ
อันคนไทยอยู่อยู่หันนะ
เออเออ
ยังงูห้าสิบทองเลยงูนะ
อืม
ข้าวน่ะซื้อล่ามก็จังเหมือนสี่แสนปลายนะ
อืม
งูเกี้ยวเกี้ยวกะตัวก่อยได้สะเฮ้ยอ้อเก้าน่ะเดงูเกี้ยวพระนะ
เออ อืมอืมอืม
พอบางที่เอิญน่ะเก้าหกศูนย์เก้าหกเก้าบอกหำบ่เองนะ
เก้าหกเก้ามีแต่มันเลย
หำทิวนะ
บอกเก้าเมื่อนะ เก้าเก้าหนึ่งเก้า
มันบอกมีแต่เก้าว่าในร้องเพลงกับปลาคอไงพี่เลยเลยพี่เลยพอมันก็ไปเอาเลขป่าก็ว่านาน บางหำมันจะบ้องป้าเอ้ยนะ ที่หัวนาย
อืม
บ่ละเก้าวันนี่บางคำบ่นะแต่ก็มันไม่เคยเบา แล้วก็ร้องเพลงป่าร้องเพลงไปเลยเอวกันไปเลยแหละมัน
เอ้
เลขไปเลยดิว่ะ
ย เอ้ย
น้องจะนอนหลับน้ำเนาะ
เอ้ย ไอทิวไอทิวกับไป ไอทิวกับไป ไอทิวกับไปไอตึงกับไปกรุงเทพไอตึงมา
อ๋อ เออฉันจะเอาไปนั่นเลย
เอาไปนั่งก็ได้อุ้มน้องสวยได้ได้ย้อนละได้ไอตึงได้ อีกละว่าคันแม่เอาน้องนะ อีกละ
หน่อยเมารถบอกแล้วว่ามันนอนเนาะมันเย็น
เอาแต่น้อง คุณแม่ให้เอาแต่น้องเหรอเรียเราเพลงซื่อ
เออต้อง ไปไม่ยาก
มันลมพัดแล้วนะเออบายบา
บ๊ายบายเลย
ย เออบายบายไอทิวบายบายไอทิวบายบายไอทิวไว้บายบายไอทิวลูก บายบายไอทิว
นางยูเนาะพยานหอนแรก
บายบายไอทิวลูก
ก็นะเองขึ้นรถแล้วขึ้นอยู่เนาะผู้เองยายอีลาหน่อยเมารถ
บายบาย บายบายไอทิว
มาเลยว่าอีเมลมันแดดทื่อได้โอ้ยเขามีเฮ้ยเองมาถ้ามีนะเฮ้ย
อืม
อีเมนะคือนี่มันจะเข้าไปได้ว่าอ้าสาธุบุญนะไปได้ว่ะอย่าอยู่เท่านะถ้าไปวัดทันใจเนาะเฮ้ยเองกับโตนะ
เออไม่ได้ไปเลยถือผ้าแล้วก็ไม่ได้ไปเลยนะเฮ้ย
อือ อย่าไปเด้อเฮ้ยไปสรุปไปแล้วกัน อันนี้มันดิบแล้วก้นมาแล้วไม่ได้ตะไม่ได้เสวนาเสื้อเป่าเสื้อไปเลยเขาไม่แต่เอ็นในนั้นอยู่เวลานะ
แม่นเลย
มันคือเวทนะ อีหน่อยนะย่านเฮ้ยขี่รถนะจับเสื้อจับแพร่อยู่นะ นอนก็สงสัยเราแวงว่าโซ่
บ่มันลมพัดลูก เออลมพัด เออโซโครกลูกโซโครกลมพัดลมพัด
ตอนนี้เราก็มาฮอดอันวัดมหาโชคแล้วนะทุกคนนะ ไอ้ทิว โอ้เฮ็ดตัวหล่อแท้ลูก นะอยากนอนแล้วมื้อนี้ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะทุกคนเรากำลังสิไปต่อยอดตอนนี้ก็ ให้ตากแดดอันนี้ก็
ธุขอให้สมมันมุ่งมโนเจ้าปรารถนาด้วยไม่ออกเด้อ ด้วยศรัทธาแก่กล้าได้มาทอดเทท่านโมทนาสาธุการในท่านเข้าดี ขอให้มีบุญคำกุศลธรรมสักจองเด้อให้ไปถึงแห่งห้องวิมานกว้างดังหมายเวียนชิยกย่างย่ายไปที่ทางใดขอให้สมพรใจดังเฮียมทะแหลงตานด้วยศรัทธาท่านข้าวนี้ให้มีบุญนนทรงสมประสงค์มานมุ่งมโนเจ้ากูสุแนวขันเจ้าท่านไปแล้วให้บุญทรงสมประสงค์จิตสำนึกแนวใดให้ดังใจประสงค์ไว้เป็นดังคำคานว่าวแสดงมาทุกทุกทา จะมาท่านเงินตาขอให้บุญแก่กาพระลำส่งนำเด้อไม่ออกเด้ออายุวัดโนสุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยเอาสาธุ
โดยโดย
นี่เอาหมวกให้แม่ในลูก
ตัวนี้บ่
โดย ขอบใจ
นะ
อ่าสื่อๆได้ไงเนี่ย
แม่ซักบ้านดงมะกอสาวพันกี
เออ บ้านยัง
บ้านดงมะกอ
สื่อ
โดย
สื่อเนี่ยเมตากบ้านดงมะกอ ก็ได้มาแจ้ง สื่อเสียงนางน้ำต่อยอดสั่งน้ำตกตาด อยู่วัดมหาโศกสังวันพกสวรรค์เป็นเงินอยู่เศร้า พันกีบต่อไปผู้ที่สองเมื่อและ ครอบครัวของนางโสภา ห้าสิบพันกีบครอบครัวไปอีก
นางป่านิพร
นางปานิพรบ้านดงมะกอบ่
บ้านลงเดิน
บ้านกุดหิน บ้านน้องเดินเมืองอาจสะพรแขกจังหวัดเขตมาต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่หาสิบพันกีบปนิเด แม่ลัง ก็ได้มาแจ้ง สื่อเสียงนางน้ำต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่หาสิบพันกีบแม่นว่า แม่โดบ่แม่โดก็ได้มาแจ้งสื่อเสียงนางน้ำต่อยอดสกีบน้ำวิดีโอหนึ่งแผง อ่า ทานทานนั่นดิ ทานซื่อๆนี่แหละคนเราก็จะ ทานสมผิดมาจากบ้าน มาจากบ้านบัวคำเมืองอาจจะปังตองแกงจะมันนเขตมีน้ำหนึ่งแพ็ค ต่อยอดห้าสิบพันกีบมา ท่านไปแล้วอะไรขึ้นคือเก่าท่านมือเศร้าอะไรเก่ามือเพนเด้อกันหน่อยเด้อท่านไปแล้วขอให้เป็นบรรดาแก้ววอนทองห้องหนังให้สำเร็จความหวังดังมโนหนึ่งไว้ใจตั้งปรารถนาด้วยเดชกล้าคุณแห่งปไตยรัฐจงกำจัดโพยภัยแห่งไกลไรเวียนเวียนไปหายศัตรูมันอย่าบังเบียดเจ้าอย่าขมเขียดแค้นอารมณ์บูงูเงาตื่นลงเศร้าสดชื่นใสแสงเด้อกันหน่อยเด้อถึงยำแรงจะใสหงงดังแสงไฟฟ้าโลกาไก่วัดไอเวนางปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมด้ามดังมโนเด้อกันหน่อยเด้ออายุวันโน สุขังปาลัง ปาลิสุโตอนุโมทามิสา ธุ
สาธุ นะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังย่างไปพุ่นแหละบ่อนพญานาคใหญ่อยู่พุ่นทุกคนเลย
สื่อที่ใดก็จะตุกยา
ทีมงานเราก็
ผู้ชายบอก พระนางแก้วประเสริ
ลูกสาวก็มานำนะทุกคนนะ
ฐพ่อครอบครัว
บ่ได้ให้นะคนนะ
ก็ได้มาแจ้งสื่อเสียงยังน้ำต่อยอดสางน้ำตกตัดเป็นเงินอยู่ ห้าสิบพันกีบ ทานไปแล้วอย่าได้ถูกแจ้งห้อนนอนนอนหนังยืนเดินอย่าเปิดเปิดในธรรมคำแรงในเศร้า
ล่มไหมลูกล่มนะ อันนี้กับลูกชายนะทุกคนขี้ดื้อ
อย่าได้ม้วนเอาไก่วัดไหนไก่พญาอย่างนี้ปาสายจากเจ้าใกล้ขาขาเขินเทวบุตรเทว
ตกน้องอะไรลูก สิได้เข้าห้องก่อนนะทุกคนนะเข้าตูบก่อน
อ้าวสื่ออะไรเดี๋ยวลูกหลาน
อากาศก็ร้อนทุกคนแดดก็แดด
นางสุริยาพ่อครอบครัวมาจากบ้านไหนลูกหลาน บ้านคนบนเหนือเมืองอาจจะบังทองเมืองจำพอง
เห็นมาว่าไอ้งูใหญ่นะ
ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังสิพาลูกพาเมียไปอั่น
โดยให้ถูกเด้อลูกหลานเด้
กราบไหว้พญานาคแล้วก็กราบไหว้พระนำทุกคน
อ ท่านไปแล้วให้ได้ขึ้นขึ้นเก่าท่านมาเศร้าให้ได้เก่ามาเพนท่านไปแล้วขอให้เจ้านั้นขายอันใดกระทรวงอันคนไหลมานิยม
ไปไปไป ไป
เออแม่เพาะ
สมบูรณ์เงินทองได้จอดเอามาซื้อเจ้าได้ถือเงินโมทนาหุ้นส่วนสมบูรณ์หมู่มั่วเงินเจ้าอย่างนี้ให้ถูกลอตเตอรี่
อืม ไป
โอ้ยได้บอล
มาอยู่พี่ลูกไว้ ตอนนี้ก็กำลังบูชานะทุกคน นบไปลูกพูดไว้อ่า ลูกชายมันก็ ทุนะทุกคนนะ ยากแค่บ่ลูก ไม่ส่วน เหมือน <laughs> ตอนนี้เราก็สิได้ออกไปพุ่นแล้วทุกคน ออกไปนะหาพระใหญ่พุ่นแหละมานี่ก็
เลือดเลขเจ็ด
นะทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในตูบน้อยนี่นะทุกคนนะ
หนึ่งเจ็ดตัวละเจ็ดหนึ่ง
ลูกสาวก็บ่ได้ให้เลยมานี่ก็
เก้าตัวที่สามทันออกมาตัวที่สามออกพอตัวทางกลางนั้นลืบตัวเล็กเก้า
อีหล่า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ มืดตื้อๆเลย แล้วเจ้าหน่อยก็ส่งลงกลุ่มก็ถ่าย
นะ
ว่าสื่อในใดแหละ
วิดีโอไว้อ้าวว่า
แมวแกน
อีหล่าก็
ตอนมันออก
บ่ได้ให้เด้
แกนสวรรณเขตได้มาแจ้งมา
โซใส่ยาเข้าอยู่นะ <laughs>
ต่อยอดสร้างน้ำสกัดเป็นเงิน
อืม
เช้าพันกีผู้ที่สองต่อไป
แม่กินนมอิ่มแล้วเอาอีลาท่าได้ค่ะอีลาน้อยนี่ไปก็
สื่อในใดแหละ
กินแล้ว
กินแล้ว
ไม่ออกมันบันตุบอลก็ได้มาแจ้งต่อไป
นี่นี่เอาอันนี้เลยตาปนี้ไป แค่บอกเมื่อยปะนี่
ในใด สุวรรณชัยก็ได้มาแจ้งสื่อแจ้งนางต่อยอด
ไอ้ลอยเป็นอีป้าแซ่บมั้งไปถูใกล้ๆแล้วโซ่ใกล้ๆแมวใกล้
สร้างน้ำประกาศเป็นเงินอยู่ เอพันกีบมา ท่านไปแล้วยังแต่ซ้ำนะคะหา
สิได้ออกเดินมานี่ก็
เอากันทาง
ออกไปหารถพุ่นตอนนี้ก็
เออ
หืม
ขาวล่ะนี่นี่มาเฮ็ดอัน
ไอทิว มาเที่ยวนี่คักบ่ลูก
บ่แม่นมามือหนาว
หืม คักบ่ แล้วเมื่อยบ่ อยาก อยากกินข้าวบ่ไอทิว อยากกินข้าวบ่ ไปลุกลุกลุกพ่อพาไปกินข้าว ตอนนี้เราก็สิได้กลับนะทุกคนนะ กลับไปหารถหมดแล้วเราสิออกเมื่อบ้านเลยทุกคน แดดเมื่อยบ่ลูก แดดเมื่อยบ่